โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็เจอกันอีกคลิปแล้วนะครับผม วันนี้มี คาเฟ่เปิดใหม่ครับผม อยู่แถวๆนี้นี่เอง ผมก็อยากที่จะเข้าไปดูนะครับผม ชื่อร้านชื่อหมีจริงใจครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมว่า มันน่าสนใจหรือว่า มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับผม ตามกันไปเลยครับ
ร้านนี้จะค่อนข้างหาทางเข้ายากนิดนึงนะครับผม แนะนำให้เปิด Google Map เลยดีกว่าครับ ร้านนี้จะอยู่ในซอยลำปะลุ สองทับแปด นะครับ บรรยากาศจะออกเป็นแนวแคมปิ้ง outdoor โล่งๆ เป็นกันเองนะครับ เจ้าของร้านน่ารักมากเลยครับ ภายในร้านจะมีขนมอยู่หลากหลายชนิดนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่น ถ้าเกิดสมมติว่ามาเช็คอินก็ได้ขนม น่ารักน่ารัก อร่อยอร่อยฟรีด้วยครับ ภายในร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบเกิล ครัวซอง อร่อยอร่อย หน้าตาดีๆนะครับผม แล้วก็เอาจริงๆ เท่าที่ลองมาก็คืออร่อยพอสมควรเลยนะครับผม ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ พอจ่ายได้ครับ หลังจากที่เราสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไปนั่งรอได้เลยครับผม เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟครับ นี่คืออเมริกาโน่นะครับผม ลองไปฟังกันดูดีกว่าครับว่าอร่อยไม่อร่อยครับ
ใช้ได้เลยค่ะ อร่อย
ใช้ได้แค่นั้นเหรอ ขมไหม
ไม่ขม
ไม่ขมเหรอ
อ๋อไม่ใช่ กาแฟไม่ขมก็ไม่ใช่กาแฟแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไม่เฟื่อน
ไม่เฟื่อน โอเคโอเค
หลังจากนั้นผมก็ได้ อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวมาแล้วนะครับผม ลองไปชิมกันดูดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
โอเคครับผม ก็อันนี้ที่สั่งมาคือเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะครับผม เดี๋ยวเราลองชิมกันดูดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไง พอดีแบบว่าคือภรรยาผมเขากินอเมริกาโน่นะครับผมก็ ใช้ได้ครับผม อืม รสชาติกำลังพอดีเลยครับผม อืม อันนี้ก็สั่งเบเกอร์มาด้วยครับ เดี๋ยวลองลองไปดูกันดีกว่าครับ
ขณะที่กำลังจะทานกาแฟ เบเกิลก็มาพอดีเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูดีกว่าครับว่า เบเกิลเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็สรุปก็ร้านนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะมาลองร้านใหม่ๆนะครับผมแนวแคมปิ้งนะครับผมก็ ลองเข้ามาได้ได้ได้เลยนะครับ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ